โอเคสวัสดีครับ test กล้องก่อนส่งนะครับกับ Canon QL17 นะ ตัวนี้ รหัส 197754 197754 นะ ตัวนี้ แจ้งมาว่าทำ CLA ก็ตัวกล้องมาสภาพคือเป็นกล้อง ตามโกดังอะนะ ชิ้นเลนมาเลนชิ้นหน้านะครับ เป็นฝ้าหนัก แล้วก็ลาตายนะ ชิ้นหน้า กับ ชิ้นหลังสุด ดูอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ ถ้ามองดีๆ ก็จะเห็นนะ ถ้าส่องไฟเนี่ยจะเห็นเลย ว่าเป็นฝ้าหนักแล้วก็ ลาตาย พวกนี้จะล้างไม่ออกนะครับ แล้วก็ บุกันแสงให้ใหม่แล้วนะ Canon ถ้าเป็น Canon พี่หนึ่งจะบุ แบบนี้นะ ส่วนบนส่วนล่าง ด้านข้าง ส่วนนี้เดี๋ยวจะเก็บให้ทีหลังนะครับ เลนส์ล้างให้แล้วช่องมอง ล้างแล้วนะ ปรับจูนตัวโฟกัสให้แล้วนะครับ เห็นไหม มันเหลื่อมขยับกันนะ ตัวนี้ออโต้ทำงานปกตินะครับ เพราะวัดแสงทำงานใส่ฐานแล้ว ตอนนี้พี่หนึ่งล้างเนี่ย ตัวพาราแลกเนี่ย มีลานะ จะถูออกไปแล้วล่ะ แต่จะไม่ถูมาก เพราะว่าถูมากเนี่ยโคนมันจะลอกหมด เห็นไหม อันนี้มันก็เริ่มจางแล้วล่ะ อาจจะมองยากนิดนึงนะ ก็ส่วนอื่นเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้นะครับ อันนี้เอามาแจ้งก่อนว่าจัดการให้แล้วเรียบร้อย ตัวกล้องทำงานปกตินะ อันนี้ในโหมดออโต้ F 1.7 speed 4มา ต่อไป 8 15 15 นะ 30 60 125 ต่อไป 250 250 นะ F 1.7 ต่อไป 500 โอเค รูรับแสง ทำงานนะ สมมติเราไม่ได้ขึ้นชัตเตอร์ใช่ไหม เราหมุนรูรับแสงมาที่ F16 และ เราจะถ่ายเราหมุนไปที่ f 1.7 รูรับแสงมันจะไม่เปิดนะ เราต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อน ขึ้นชัตเตอร์แล้ว เห็นไหม เรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวส่วน รายละเอียดที่เหลือเนี่ย พี่หนึ่งจะจัดการไปให้นะ โอเค